สวัสดีครับนักเรียนหน่วยที่ สองจุดสี่ การอ่านสเกลวัดค่ากระแสไฟฟ้า วัตถุประสงค์สามารถอธิบายการอ่านสเกลวัดค่ากระแสไฟฟ้าได้ เรามาดูกันที่ข้อหนึ่งนะครับ ข้อหนึ่งย่านวัดนักเรียนตั้งไว้ที่ สองจุดห้า เลขที่เหมือนกับ สองจุดห้า สเกลหน้าปัดที่เหมือนที่สุดก็คือ ยี่สิบห้า ครูขอใช้ย่านนี้ในสเกลนี้ในการอ่านนะครับ อันนี้ ห้าสิบ อันนี้ หนึ่งร้อย กึ่งกลางก็คือ เจ็ดสิบห้า ครับ ครูก็นับต่อครับ เจ็ดสิบห้า อันนี้น่าจะขึ้นครั้งละห้านะครับ เจ็ดสิบห้า แปดสิบ แปดสิบห้า แล้วก็ เก้าสิบ เก้าสิบ นะครับ เก้าสิบห้า แล้วก็ หนึ่งร้อย แสดงว่าถูกต้องนะครับ หน้าปัดที่ สองร้อยห้าสิบ เราอ่านได้ เก้าสิบ นี่ครับ สองร้อยห้าสิบ เราอ่านได้ เก้าสิบ แต่เราตั้งย่านวัดที่ สองจุดห้า ครูจะทำให้ สองร้อยห้าสิบ เป็น สองจุดห้า ครูก็ทำการเลื่อนจุดลงมา หนึ่งจุด สองจุด ตอบ สองจุดห้า นะครับ เหมือนกัน แสดงว่า เก้าสิบ ครูก็ต้องเลื่อนจุดมา สองจุดเหมือนกัน หนึ่ง สอง จุด ได้ ศูนย์จุดเก้า แสดงว่าย่านวัด สองจุดห้า ครูอ่านได้ ศูนย์จุดเก้า ย่านตั้งไว้ที่มิลลิแอมก็จะได้ ศูนย์จุดเก้า มิลลิแอมนั่นเองนะครับ ต่อไป ข้อที่สอง ข้อที่สองครับ ครูตั้งย่านวัดไว้ที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า เลขก็จะเหมือนกับสเกลหน้าปัดที่ สองร้อยห้าสิบ ก็จะใช้ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ เลื่อนลงมาดูครับ อ่า เข็มชี้ตรงนี้นะครับ ร้อยกับ หนึ่งร้อยห้าสิบ กึ่งกลางก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นั่นเอง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แล้วก็นับไป หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อันนี้ขึ้นครั้งละห้าแน่นอนครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบ อ่า หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบ ข้อนี้ถูกต้องครับ แสดงว่าหน้าปัด สองร้อยห้าสิบ เราอ่านได้ หนึ่งร้อยสามสิบ นี่ครับ สเกล สองร้อยห้าสิบ ครับ เราอ่านได้ หนึ่งร้อยสามสิบ แต่เราตั้งย่านวัดไว้ที่เท่าไหร่ครับ ยี่สิบห้า ถ้าตั้งย่านวัด ยี่สิบห้า ครูก็ต้องทำ สองร้อยห้าสิบ ให้เป็น ยี่สิบห้า ให้ได้ ครูก็เลื่อนจุดลงมา หนึ่ง จุด ก็จะได้ ยี่สิบห้า ใช่ไหมครับ อ่า แสดงว่าอันนี้ครูก็ต้องเลื่อนจุดมาเหมือนกัน หนึ่ง จุด อันนี้จะได้เหลือ สิบสาม นั่นเองนะครับ แสดงว่าย่านวัด ยี่สิบห้า ครูจะอ่านได้ สิบสาม หน่วยก็จะเป็นมิลลิแอมนะครับ สิบสาม มิลลิแอมถูกต้องข้อนี้นะครับ ต่อไปครับ ข้อสุดท้ายครับ ข้อสุดท้ายย่านวัดครูตั้งไว้ที่สองร้อยห้าสิบครับย่านวัดสองร้อยห้าสิบ เลขที่เหมือนก็คือสองร้อยห้าสิบเลขเหมือนกันนะครับ สเกลหน้าปัดสองร้อยห้าสิบครูก็อ่านได้เลยครับอันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อยครึ่งหนึ่งก็หนึ่งร้อย เจ็ดสิบ ห้านั่นเองนะครับ แสดงว่าขึ้นครั้งละห้าแน่นอนนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบห้า หนึ่งร้อยหกสิบห้าครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าถูกต้องนะครับ แสดงว่า ย่าน สเกลที่สองร้อยห้าสิบครูอ่านได้หนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับสเกลสองร้อยห้าสิบครูอ่านได้หนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับ ย่านวัดก็ยังเป็นสองร้อยห้าสิบแสดงว่าสองร้อยห้าสิบกับสองร้อยห้าสิบตรงนี้เหมือนกันครูก็ไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะครับเลขก็ดึงลงมาเป็นหนึ่งร้อยหกสิบห้า หน่วยก็เป็น มิลลิแอมนะครับ ดี ซี มิลลิแอมตอบหนึ่งร้อยหกสิบห้ามิลลิแอมครับข้อนี้ถูกต้อง อ่าแล้วก็นักเรียนก็ ทำแบบฝึกหัดให้ครูสามข้อนะครับ รอบแรกเลขหนึ่งนะครับเข็มชี้เลขหนึ่งย่านวัด สองจุดห้า นะครับ อันนี้เลขสองย่านวัดที่ ยี่สิบห้า อันนี้เลขสามใช้ย่านวัดที่สองร้อยห้าสิบนะครับ อันนี้ หน่วยจะเป็นแอมนะครับ อ่าหน่วยเป็นแอม หน่วยเป็น แอม แอมสามารถก็จะเป็นมิลลิแอมนะครับ มิลลิแอม มิลลิแอมแล้วก็ มิลลิแอมครับอ่าขอบคุณนักเรียนที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ